สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ แนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่อง Jao mae Nan tarot เองค่ะ ซึ่งอาจจะทำนายเป็นสไตล์ของแนนเองการทำนายของ สิบสอง ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายราศีตุลค่ะ เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การทำนายของแนนนะคะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะคะ แล้วก็คำแนะนำนะคะการทำนายของแนนนะคะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะเป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะคะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาละนะคะมาดูซิว่านะคะสถานการณ์นะคะทั่วไปของชาวราศีตุลนะคะประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยจ้า Page of Swords นะคะ The Devil Ace of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles นะคะ The Fool สิบดาบนะคะ เก้าเหรียญนะคะ เจ็ดดาบนะคะ Queen of Cups นะคะ The Sun นะคะ Judgment นะคะ Temperance นะคะ ชาวราศีตุลนะคะในเดือนนี้นะคะคุณนะคะอาจจะเจอเรื่องราวนะคะ ที่ toxic นะอาจจะ โดนคนแทงข้างหลังหรือว่าโดนแบบว่า โดนทำร้ายนะคะลับหลังอะไรอย่างนี้นะคะแต่นะคะคุณนะคะสามารถก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นได้นะคะแล้วก็คุณ ก็ ผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้นะคะ คุณนะคะอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะทางด้านการเงินเนี่ย ตั้งแต่คุณเนี่ยอายุยังน้อยนะคะหรือว่าเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยลำบากในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็ คุณเนี่ยมีเงินเก็บนะคะมากนะคะ แล้วก็ คนที่เข้ามาสร้างความแบบว่า สัมพันธ์กับคุณน่ะเขาอาจจะหวังในเรื่องเงินของคุณนะคะเพราะว่ามันขึ้นเจ็ดดาบหมายความว่า คนนี้นะที่เข้ามา ในเชิงชู้สาวก็ตามหรือว่าในเชิงเพื่อนหรือว่าคนรอบข้างก็ตามนะคะให้คุณระมัดระวังนะเขาอาจจะมาแบบ หลอกคุณก็ได้นะคะหรือว่ามาทำร้ายคุณก็ได้นะคะก็ให้คุณเนี่ย เช็คประวัติคนนี้ดีๆสแกนดีๆแล้วกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้คุณแบบ มีเสน่ห์มากอะ่ะมีแต่แบบมีแต่คนอยากจะเข้าหาเข้าใกล้นะคะโดยที่บางทีบางครั้งคุณก็ รู้สึกแบบ รำคาญเหมือนกันนะคะคือ ถึงแม้จะรำคาญแต่ว่าคุณก็ไม่ได้แบบว่าจะแบบ จะกีดกันว่าจะไม่ให้ใครเข้ามาหาเลยนะคะ ก็มันเป็นสีสันอย่างหนึ่งนะคุณคิดแบบนั้นนะคะแล้วก็คุณนะเชื่อว่านะคะถ้าหากคุณทำดีก็ย่อมจะได้ดีนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครทำชั่วกับคุณก็เขาต้องได้รับผลกรรมสักวันหนึ่งนะคะ แต่เดือนนี้คุณอาจจะเหมือนแบบเจ็บปวดในเรื่องของความรักก็ได้หรือว่า คนสนิทคนที่คุณคิดไม่ถึงก็ได้หรือว่าคนรอบข้างนะก็ได้นะคะเขา จะ มีโอกาสแบบว่าทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเสียความรู้สึกนะหมายความว่าอาจจะ ทำอะไรที่แบบคุณแบบ ไม่โอเคคือแทงข้างหลังนะคะหลอกคุณนู่นนี่นั่นก็ได้หรือว่าหลอกคุณในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะคุณก็ระวังนะสแกนดีๆนะคะเวลาที่ ใครที่จะมาขอยืมเงินคุณเนี่ยหรือว่าให้คุณช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณระมัดระวังด้วยนะเพราะว่าเหมือนแบบ เขายืมไปแล้วเขาก็จะไม่คืนคุณนะเออแล้วก็คุณก็โดนแบบนี้เป็นประจำนะคะก็ให้คุณระมัดระวังด้วยนะคะสแกนคนดีๆอย่าใจดีเกินไปนะคะอันไหนที่มันรู้สึกว่าไม่โอเคอ่ะเหมือนมีเซนส์แล้วอ่ะคุณนะรู้นะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่าบางทีบางครั้งอ่ะ ถ้าเราช่วยแล้วอ่ะเราแบบเดือดร้อนตัวเองมันก็ไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นคุณก็ระมัดระวังด้วยนะคะ โอเคนะคะมาดูซิว่านะคะการงานของชาวราศีตุลนะคะเป็นอย่างไรนะคะในเดือนนี้เนาะมาดูกันเลยค่ะ Page of Swords นะคะ Wheel นะคะ The Wheel เนาะ King of Cup นะคะ การงานของคุณเนี่ยก็ถือว่าลงตัวนะคะ ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะคะ ทำอะไรคือเหมือนแบบว่า แบบโอเคเลยอะ คือสามารถแบบว่าช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนหรือว่าไม่ทำให้ใครแบบว่ามาลำบากใจเพราะคุณน่ะ เออ ประมาณนี้นะคะ งานถือว่าดีนะคะ แล้วก็สามารถแบบมีสติในเรื่องของการทำงานมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีหัวคิดหรือว่ามีไอเดียที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็รู้วิธีในการที่จะแก้ไขปัญหา ถึงแม้ว่าการแก้ไขปัญหาของคุณออกจะแหวกแนวนิดนึง แต่ว่าคุณสามารถแก้ไขได้ดีมากๆนะคะ โอเคนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เจ็ดดาบนะคะ Eight of Swords นะคะ The Chariot นะคะ การเงินของคุณเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ อาจจะมีความเครียดนิดหน่อย แต่ว่าก็สามารถแบบว่าผ่านไปได้นะคะ คุณอาจจะเครียดในเรื่องของคนที่เขามายืมเงินคุณก็ได้นะ เออ แต่เรื่องอื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าคุณสามารถจัดการได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวคุณก็ตาม หรือว่าเรื่องภายในครอบครัวคุณก็ตามนะ คุณสามารถแบบจัดการได้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดีมากๆนะคะ โอเคนะคะ มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ความรักของคุณนะคะ ก็มีคนโสดแล้วก็คนมีคู่ เดี๋ยวดูคนโสดก่อนเนาะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ สาม สามถ้วยนะคะ แล้วก็ The Lover นะคะ หกเหรียญนะคะ ความรักคนโสดนะคะ ก็คุณจะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะคะ เข้ามาก็ให้คุณระมัดระวังแล้วกันนะคะ ว่าคนนั้นนะมีคนของเขาอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมาสร้างปัญหาให้คุณไหมนะ คุณก็สแกนดีๆนะคะ ก่อนที่จะคุยนะจ๊ะ โอเคนะคะ มาดูในเรื่องของคนมีคู่นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ The Moon นะคะ Page of Pentacles นะคะ Knight of Cups นะคะ คนมีคู่นะคะก็อาจจะมีแบบว่าเรื่องบางอย่างนะปกปิดกันอยู่หรือว่าไม่กล้าบอกกันนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของคนมาแอบชอบหรือเปล่านะคะที่เหมือนไม่กล้าบอกแฟนคุณก็ได้นะถ้าหากบอกเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาความแบบหึงหวงเกิดขึ้นนะคะคุณก็เลยหมุนแบบเก็บไว้อยู่แบบลับๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณน่ะไม่ได้แบบว่ารักฝ่ายตรงข้ามหรือว่าไม่ได้ชอบนะคุณก็ต้องให้แฟนคุณรับรู้ด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณไม่ให้เขารับรู้เนี่ยบางทีถ้าหากเขาจับได้ทีหลังเนี่ยมันจะเสียความรู้สึกนะคะก็ให้คุณแบบว่าหาวิธีพูดคุยที่แบบว่า ไม่แบบว่าทะเลาะกันนะจ๊ะโอเคนะคะมาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เก้าเหรียญนะคะ The Hermit นะคะ Queen of Swords นะคะ สุขภาพนะคะของชาวราศีตุลนะก็เป็นคนที่แข็งแรงนะคะถึงแม้ว่าจะมีโรคประจำตัวแต่คุณก็สามารถแบบควบคุมได้นะคะแล้วก็ต่อสู้กับมันได้ดีมากๆนะคะก็ ไม่ทำให้แบบว่ากำเริบถึงแม้ว่ากำเริบมาเนี่ยแต่คุณก็จะสู้ไม่ถอยนะคะส่วนคนที่ไม่มีโรคประจำตัวก็ถือว่าไม่มีอะไรเป็นห่วงนะคะก็คือแบบ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะก็ ขอให้คุณรักษาสุขภาพแบบให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะถ้าหากคุณสุขภาพดีอยู่แล้วก็ ดีใจด้วยนะจ๊ะโอเคนะคะมาดูซิว่านะคะไพ่นะคะอยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ Ace of Pentacles นะคะ Page of Cups นะคะ เก้าถ้วยนะคะอีกใบหนึ่งนะนันขยาย Nine of Pentacles นะคะ ไพ่แนะนำนะคะไพ่บอกว่านะคุณจะมีความมั่นคงนะคะทางด้านการงานนะคะการเงินมากๆเลยนะคะในเดือนนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีคนเนี่ย แอบส่องนะคะว่าจะเข้าหาคุณยังไงดีนะคะก็อาจจะเข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณก็ได้นะคะในเรื่องของการเงินนะไพ่สถานการณ์ทั่วไปก็เตือนแล้วนะคะว่าคุณจะโดนชักดาบเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังคนที่จะเข้ามานะคะเพราะว่าเขาเข้ามาเนี่ยเพราะว่าหวังผลในเรื่องของเงินแน่นอนเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเงินเงินมากจริงๆนะคะราศีตุลเดือนนี้นะเงินมากเงินเยอะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากนะคะแต่เสียอย่างเดียวก็คือว่าคนที่เข้าหาคุณเนี่ยเขาไม่ได้มีความจริงใจนะเขาหวังเงินจากคุณนะคะโดนชักดาบโดนแทงข้างหลังโดนหักหลังเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสแกนดีๆนะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจริงใจกับคุณไหมนะคะแล้วก็ จะแบบว่าชักดาบกับคุณหรือเปล่านะก็ให้คุณเนี่ยใช้เซนส์คุณนำทางนะคะอย่าเชื่อคนง่ายนะคะอย่าแบบ ใจอ่อนนะคะแล้วก็อย่าใจดีเกินไปนะคะคุณต้องอยู่ตรง ทางสายกลางนะคะอย่าอ่อนมากหรือว่าอย่าแข็งมากนะคะก็ต้องใช้เหตุและผลนะคะประกอบกันในการตัดสินใจด้วยนะจ๊ะโอเคจบแล้วนะคะสำหรับการทำนายของ ชาวราศีตุลนะคะให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะคะและที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะคลิปนี้ไปแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย